สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อไม่นานมานี้นะคะ มีข่าวดีค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ ที่คิดอยากจะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นค่ะเพราะว่าทางกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ครับ
ได้ออกมาประกาศว่าต่อไปนี้นะคะ คนไทยถ้าเกิดจะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องขอวีซ่าแล้วค่ะ
ก็เป็นการประกาศนะครับของสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะครับที่ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการพร้อมกับให้เหตุผลครับว่าต้องการที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าทางนี้ก็จะมีข้อกำหนดเงื่อนไขอยู่ปลีกย่อยเหมือนกัน
ค่ะ
หลักๆก็คือต้องเป็นการพำนักระยะสั้นนะครับไม่เกิน15วันเท่านั้น
จะว่าไป 15 วันก็เยอะแล้วนะคะได้เที่ยวหลายที่แล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งแต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวนะสิต้องไปทำงานหรือว่าทำอย่างอื่นด้วย ก็เลยต้องอยู่นานเกิน 15 วัน หากเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ต้องยื่นขอวีซ่าตามปกติค่ะ แต่ถ้ามั่นใจว่ายังไงก็อยู่ไม่เกิน 15 วันแน่ๆเนี่ยนะคะ เตรียมตัวเดินทางได้เลย เพียงแต่เมื่อไปถึงสนามบินญี่ปุ่นนะคะ ผู้ที่จะเข้าประเทศได้นั้นจะต้องผ่านการพิจารณาจากเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองซะก่อน จึงจะสามารถเข้าประเทศได้ เช่นเดียวกับผู้ที่ยื่นขอวีซ่ากับทางสถานเอกอัครราชทูตนะคะ
เมื่อไปถึงนะครับขั้นตอนทางเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็จะสอบถามถึงวัตถุประสงค์ครับที่คุณเข้าประเทศหรือว่าขอตรวจเอกสารอื่นๆที่จำเป็นซึ่งอาจจะรวมไปถึงตั๋วเครื่องบินขาออกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับหรือว่าขากลับรวมถึงบัตรเครดิตแล้วก็เงินสดที่คุณมีเพื่อจะยืนยันในการที่จะสามารถรับผิดชอบค่าใช้จ่ายระหว่างการอยู่ในประเทศญี่ปุ่นได้ครับนอกจากนี้จะต้องมีชื่อที่อยู่แล้วก็หมายเลขติดต่อรวมถึงคนรู้จักต่างๆแล้วก็โรงแรมกรุ๊ปทัวร์นะครับข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วก็เตรียมกำหนดการเดินทางระหว่างที่จะพำนักในประเทศญี่ปุ่นไปไว้ด้วยครับ
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งดีใจไปจนลืมเตรียมเอกสารเหล่านี้นะคะซึ่งต้องขอย้ำถึงรายละเอียดค่ะในส่วนของคุณสมบัติการเข้าประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
โดยหนังสือเดินทางต้องมีอายุการใช้งานเหลืออยู่ รวมถึงกิจกรรมใดๆที่จะไปทำที่นั่นนะคะ ต้องไม่ผิดกฎหมายค่ะ ทั้งนี้ในขั้นตอนการขอเข้าประเทศนะคะ จะต้องระบุเวลาการพำนักอย่างชัดเจนก็คือไม่เกิน 15 วันนะคะ
แล้วก็คุณต้องมั่นใจด้วยนะครับว่าตัวคุณเองไม่ได้มีประวัติเป็นผู้ที่เคยถูกส่งตัวกลับมาก่อนแล้วก็ไม่ได้อยู่ในระยะเวลาของการถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศครับซึ่งถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยเนี่ยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายวีซ่าแผนกกงสุลสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยครับหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อที่เห็นอยู่นี้ครับ022078503หรือ026963003ครับ
ค่ะต้องจดเอาไว้หน่อยเพราะว่าทางผู้ที่มีประสบการณ์ที่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเขาบอกเลยว่าชีวิตเราเมื่อไปถึงที่นั่นเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.ค่ะก็คือถ้าเกิดเขาจะไม่ให้เข้าก็คือไม่ให้เข้าเพราะว่าเขาอาจจะสงสัยว่ามาทำผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะมาเกิน15วันนี่นะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะส่งเรากลับทันทีเพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจในเอกสารโทรไปถามเบอร์เมื่อสักครู่นี้จะดีกว่านะคะ
ครับ ครับ ก็จะได้เตรียมความพร้อมกันแบบ 100% เอาชัวร์ๆเลยเนี่ยนะครับแต่นอกเหนือจากประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ยนะครับยังมีอีกหลายประเทศที่นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่ถือหนังสือเดินทางธรรมดาธรรมดาของไทยเราเนี่ยครับสามารถจะเข้าไปพำนักไปท่องเที่ยวได้โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าก็มีแตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปดูกันบ้างนะคะว่ามีประเทศใดกันบ้างนะคะ
ครับ
เริ่มจากถ้าเกิดรวมประเทศญี่ปุ่นไปด้วยค่ะ ก็จะเป็น 24 ประเทศนะคะ ก็เป็นข้อมูลจากกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศค่ะ โดยเริ่มจากประเทศที่อยู่เที่ยวได้นานถึง 90 วันนะคะ ได้แก่เกาหลีใต้ อาร์เจนตินา บราซิล ชิลี เปรู และเอกวาดอร์นะคะ ส่วนที่เที่ยวได้นาน
ครับ
30 วันค่ะ ได้แก่ฮ่องกง มาเก๊า มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ลาว เวียดนาม และมองโกเลียนะคะ
นอกจากนี้ยังมีมาลดีฟรัสเซียแอฟริกาใต้เซเชลตุรกีครับที่คนไทยสามารถจะเข้าไปท่องเที่ยวได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีวีซ่าแล้วก็อยู่ได้นานถึง 30 วันมาถึงประเทศที่เที่ยวได้น้อยกว่า 30 วันกันบ้างครับได้แก่ฟิลิปปินส์ 21 วัน บาเรน 15 วัน กัมพูชา 14 วัน บรูไน 14 วันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเมื่อสิงหาคมปีที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดกับญี่ปุ่น 15 วันครับ
ค่ะทางนี้สามารถไปได้เพียงแค่คุณมีพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางนะคะ ที่ยังเหลือเวลาอย่างน้อย 6 เดือน
ครับ
ก่อนวันหมดอายุในวันที่คุณบินออกจากประเทศค่ะ แต่ถ้าพาสปอร์ตหมดอายุหรือยังไม่มีตอนนี้นะคะเขามีบริการให้ทำพาสปอร์ตวันเสาร์ด้วย ก็ไม่ต้องลางานไปทำแล้วนะคะ ถ้าเกิดหมดอายุก็สามารถทำเล่มใหม่ได้ใช้เวลาประมาณ 3-5 วันทำการเท่านั้นเอง
แล้วก็ขั้นตอนในการรับพาสปอร์ตนะครับใครที่ไม่อยากจะเดินทางไปรับพาสปอร์ตด้วยตัวเองก็ไม่ต้องเสียค่าเดินทางหรือว่าเสียเวลาครับโดยสามารถเลือกนะครับให้ส่งทางไปรษณีย์ไปถึงที่บ้านได้ในราคา 40 บาทอันนี้เป็นค่าธรรมเนียมต้องจ่ายเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็เคยมีคำเตือนครับให้นักท่องเที่ยวชาวไทยระวังถูกหลอกจากคำโฆษณาตามป้ายหรือใบปลิวต่างๆเนี่ยครับโดยเขาจะเชิญชวนว่าสามารถจะยื่นขอวีซ่าให้กับผู้ที่ต้องการเดินทางไปต่างประเทศได้ในทุกกรณีแบบไม่มีเงื่อนไขเพราะว่าอาจจะถูกหลอกเสียเงินเสียทองเป็นหลักพันหลักหมื่นได้นะครับอันนี้ต้องระวังครับ
ค่ะทั้งนี้ก็ควรที่จะศึกษาเงื่อนไขนะคะ การยื่นขอวีซ่าแต่ละสถานทูตด้วยตัวเองนะคะ จะได้เข้าใจทางที่ดีก็ไปยื่นด้วยตัวเองดีกว่า แต่ถ้าเกิดไม่มีเวลาจริงๆ ก็เลือกสถานที่ที่ไว้ใจได้หน่อยนะคะ
ครับมาถึงขยายคลิปของเราวันนี้ครับจะชวนคุณผู้ชมแล้วก็คุณบีมาเล่นเกมกันครับแต่ว่าก่อนอื่นเราแจกช้อนกันคนละ1คัน1ใบแบบนี้ก่อน
เอาไปกินข้าวเหรอคะหรือยังไง
เดี๋ยวต้องมาดูวิธีการเล่นครับในคลิปของเราวันนี้
<laughs> โอ้ยอยากดูแล้วค่ะ
ไปชมกันเลยครับคลิปของเราวันนี้นะครับมาเล่นเกมที่ชื่อว่า The Spoon Game ครับ
ค่ะ
เนี่ยครับเหมือนเราเลยครับแจกช้อนกันคนละ1ใบครับแล้วก็จะเริ่มเล่นละ
ค่ะ
นี่ครับ จะใช้วิธี คาบเอาไว้ครับแล้วก็ให้
ค่ะ
ตีหรือเคาะลงไปที่ศีรษะของอีกฝ่ายหนึ่งครับแต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะ
นี่ครับ
อ่ะ
คุณพี่เสื้อฟ้าทางนี้ก่อน
บอกจะขอเริ่มก่อนนะคะ
ครับ ลองเทสดูแล้วนะครับสรุปครับ
โอ้ยเจ็บ ในขณะที่สังเกตสีหน้าคนข้างหลังนะคะ
คนข้างหลังนี่ต้องสมาธิดีมากนะครับแล้วก็ต้องอั้นขำไว้ด้วยครับแล้วถึงเวลาของพี่เสื้อลายทางครับ
ดูสะใจนะคะ โอ้ย
แรงเต็มเหนียวแต่ว่าเจ็บปากเจ็บฟันตัวเองด้วยครับแหม ก็ช้อนมันก็แข็งอยู่นะครับ อีกสักที <laughs> ไม่รู้ฟันหลุดร่วงไปหมดหรือยังนะครับ
โอ้ย
ยิ่งเล่นยิ่งแย่ครับ อ่ะอีกสักทีเผื่อจะดีขึ้นเต็มเหนียวเลยแล้วกันคราวนี้
เอา
อ่ะลุกด้วย
ตั้งท่าแล้วนะคะเอาละ
แต่ที่สุดแล้วครับ มันก็ได้แค่นี้ครับเคาะแค่นี้ครับ
โอ้ยก็ได้แค่นี้อ่ะ
เพื่อนสองคนนี่ ต้มตุ๋นกันเป็นขบวนการเลยนะครับเนี่ย ต้องแรงๆอย่างนี้สิอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาถึงเวลาตาเธออีกที โอ้ สุดท้ายทนไม่ไหวแล้วครับ แล้วก็ เนี่ยครับเห็นวิธีเล่นแล้วมีช้อนกันคนละหนึ่งคันแล้วใช่ไหมครับมา เอาเลยดีกว่า
<laughs> คุณเกณฑ์ไม่เอา
เอาเลยดีกว่า
เดี๋ยวผมเสียทรงโอ้โหมี2 คันด้วย
เดี๋ยวผมให้คุณกฤษดาถือไว้อีก
<laughs>
คันหนึ่ง
โอ้ไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
นะ